สวัสดีค่ะ วันนี้จันก็มาอัปเดตผิวหน้าให้ดูนะคะ หลังจากที่เป็นสิวนะคะ แล้วหน้าก็ได้ทิ้งรอยสิวไว้เยอะมากๆนะคะ ตอนนี้หน้าจันก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ รอยสิวก็คือจางลงไปแบบ เยอะมากๆ และที่สำคัญก็คือรูขุมขนกระชับขึ้นด้วยนะคะ จันก็ใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ เซรั่มลกมานะคะ ซึ่งเซรั่มลกมานะคะ เป็นเนื้อเซรั่มนะคะ จะช่วยให้ ผิวหน้ากระจ่างใสลดรอยสิว กระฝ้าจางลงนะคะ รูขุมขนกระชับนะคะ ที่สำคัญอันนี้คือเซรั่มลกมาตัวใหม่ของแบรนด์อีฟนะคะ ซึ่งเพิ่มสารสกัดเพิ่มปริมาณแต่ราคาเท่าเดิมนะคะ ตัวนี้คือเห็นผลไวมากๆนะคะ ใครยังไม่ลองต้องลองนะคะ คือตัวนี้คือดีมากๆนะคะ คือเนี่ยรอยสิวคือแบบจางลงไวมาก เลิฟมากค่ะ เซรั่มลกมาตัวนี้ค่ะ